สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมช่างกันจากโมซาวเทคนะครับ จะมาไขปัญหาประเด็น คำถามในการ ตัดครอสหรือว่าการคัด EQ นะครับซับเบสนะครับดอกซับเบสหรือตู้ซับเบสหรือดอกลำโพงซับเบสนะครับซึ่งมี พี่น้องชาว เอฟ ซี ของเรา หลายๆท่านนะครับสอบถามมาบ่อยๆว่าตู้สูตรนี้ควรจะตัดที่เท่าไหร่ตู้ดอกนี้ควรจะตัดที่เท่าไหร่ นะครับ จริงๆแล้วในการตัดครอสนะครับอันดับต้นเลยนะครับอันดับแรกเลยผมให้ความสำคัญกับ ดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพงมากกว่า นะครับดอกลำโพงมากกว่า สูตรนะครับมากมากกว่าสูตรนะครับ เหตุที่ให้ความสำคัญของดอกลำโพงเพราะว่าดอกลำโพงเขาจะมีคุณลักษณะนะครับ คุณลักษณะ เกณฑ์ความถี่นะครับ ที่เขากำหนดไว้อย่างเช่น กำหนดความถี่ไว้ตั้งแต่สามสิบห้าถึง หนึ่งพันห้าร้อย เฮิรตซ์หรือว่าสามสิบถึงสามร้อย เฮิรตซ์อย่างนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้น เขาจะมีเอกสารตัวหนึ่งให้เรามานะครับในการซื้อดอกลำโพงถ้าไม่มีเอกสารตัวนี้นะครับเราก็หาดูได้ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ นั่นก็คือเอกสารแสดง คุณลักษณะเปรียบเทียบ ในการตั้งค่าใน ขีดความสามารถของดอกลำโพงตัวนั้นๆนะครับ ผม ขออนุญาตยกตัวอย่าง ดอก หนึ่งแปดหนึ่งสองห้าของกิฟตัวนี้นะครับ แนวตั้งแนวตั้งทางซ้ายมือเป็นค่า เอส พี แอล นะครับเป็นค่าเดซิเบลนะครับเป็นความดังและก็ความไวของเสียงนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลนะครับส่วนแนวนอนนะครับแนวนอนเป็นค่าความถี่นะครับตั้งแต่ยี่สิบเฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับยี่สิบเฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ ท่านจะเห็นเส้นกราฟในวงกลมนะครับที่ผมนำลูกศรชี้อยู่นั่นคือ ขีดความสามารถของดอกลำโพงตัวนี้ที่ให้ ที่ใช้งานเต็มกำลังนะครับที่ใช้งานเต็มกำลังหรือเต็มอิ่มนะครับเส้นสีดำที่ผมขีดไว้คือเส้นที่เขาวิ่งไปสูงสุดนะครับตามลูกศรที่ชี้ ความถี่นะครับความถี่ที่เหมาะสม ตามดอกลำโพงที่ผมยกตัวอย่างนะครับความถี่ที่เหมาะสมของตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเส้นนะครับเส้นตั้งที่หกสิบถึงเก้าสิบนะครับแล้วก็ลดลงมา ลดความดังลงมาในเส้นร้อย ร้อยยี่สิบมันก็จะลดลงเรื่อยๆร้อย สองร้อยเนี่ยยิ่งลดลงไปเหลือต่ำกว่า หกสิบเดซิเบลเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ เสียงซับเบสคือเสียงที่เป็นความถี่ต่ำๆนะครับเสียงดัมเสียงเบสสายนะครับ ถ้าเกิดเราไปปรับที่หนึ่งร้อยสี่สิบหรือสองร้อยเนี่ย เสียงเบสมันจะหายนะครับ mid low มันจะเข้ามาแทนนะครับเสียงพูดเสียงร้องมันก็จะออกในตู้เบสเห็นไหมครับแต่ที่เป็นเสียง sub จริงๆนะครับมันอยู่แค่ อ่า มันอยู่ที่แค่ ขั้นตัวต่ำของดอกลำโพงนั่นก็คือประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อย เท่านั้นเอง แต่ที่ทำงานได้ดีที่สุดก็คือ หกสิบถึงเก้าสิบ นะครับ หกสิบถึงเก้าสิบ ถ้าท่านปรับ ทีนี้เราก็เอามาเอาคุณลักษณะของเสียง เอาพุทมาจับนะครับเอาพุทมาจับก็คือเสียงกระเดื่องนะครับก็จะดังที่ สามสิบ ถึงห้าสิบ หกสิบ เสียงเบสสายก็จะอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย อย่างนี้ ส่วน คุณสมบัติต่อจากลำโพงนั้นเราค่อย เราค่อยเอา เราค่อยเอาสูตร เราค่อยไปปรับหน้างานกับสูตรลำโพงแต่ละสูตรนะครับขั้นต้นก็คือ เอาขั้นต้นเอาค่าค่าดอกลำโพงเป็นหลักนะครับแล้วค่อยมาปรับ อี คิว นะครับค่อยมาปรับ อี คิว นะครับท่านปรับ อี คิว ตามรูปตามรูปคลื่นได้เลยนะครับตามรูปคลื่นได้เลยนั่นก็คืออ่าเริ่มต้นที่อ่าสามสิบเอ็ดอย่างตัวนี้ที่สามสิบเอ็ดที่ศูนย์นะครับแล้วก็ยกขึ้นไปเรื่อยๆยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาประมาณบวกสามเป็นเกณฑ์นะครับบวกสามก็ประมาณความดังก็จะตกประมาณเก้าสิบสอง หรือเก้าสิบหกตามขีดความสามารถของดอกลำโพงเขาส่วนมากจะ อยู่ที่เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ เก้าสิบหกเดซิเบลนะครับ อันนี้ ตัวหนังสือเห็นไหมครับเราจะ เราสามารถที่จะ boost ขึ้นได้นะครับอ ดอก sub bass เนี่ยจะไม่เหมือนดอกกลางแหลมนะครับดอก sub bass เนี่ย boost ได้เลยนะครับ เอาที่เสียงมันไม่บวมนะครับ เอาให้มันพอดีพอดีถ้ามัน boost ขึ้นสุดมันก็จะไม่บวมมันจะบวมนะครับก็เอาพอดีพอดีก็คือประมาณ บวกสามลบสามประมาณนี้นะครับ ค่าที่ ตั้ง ที่ทำงานดีตัวที่เลขแปดสิบเห็นไหมครับเลขแปดสิบเลขเก้าสิบ แล้วก็หกสิบสามถึงแปดสิบเนี่ยในในช่วงนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พีคที่สุดสำหรับดอกที่ผมยกตัวอย่างนะ เสร็จแล้วตัวร้อย ความถี่ร้อย ร้อยยี่สิบห้าเราค่อยลดลงเห็นไหมครับ ลดลงแต่ถ้าเกิดเราอยากให้เสียงเบสใสออกมากๆเราค่อยยก ร้อยยี่สิบห้าช่วยนิดหนึ่งเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนมากเขา ยอดเขามันจะอยู่ที่แปดสิบ เก้าสิบนะครับแปดสิบ เก้าสิบนะครับ อ่า อย่างอ่าอย่างแถวล่างนะครับร้อยจะดึงลงนะครับร้อยจะดึงลงนะครับ การทำงาน อันนี้คือ คือไปปรับ output นะครับไปปรับ output นะครับ input หน้า mix ค่อยเอาไว้ เติมเต็ม นะครับ input หน้า mix ค่อยเอาไว้เติมเต็มนะครับอันนี้ output คือหมายความว่า ตัวปรับก่อนที่จะเข้าคอร์สเข้า power amp นะครับ เมื่อเราปรับตัวนี้เราก็จะไปแต่งในคอร์สอีกทีหนึ่งนะครับ แต่งในคอร์สอีกทีหนึ่งก็คือตั้งเบสในตัวคอร์สให้มันเหมาะสมอยู่ที่ขนาดเดียวกันกับ EQ เห็นไหมครับ เรายกหกสิบสามขึ้นยก แปดสิบขึ้น คือตัวสูงสุด ในคอร์สก็น่าจะเป็นที่ แปดสิบสองถึงเก้าสิบห้าอย่างนี้ บางคนตัดที่เจ็ดสิบเลยก็มีนะครับอยากจะให้เสียงมันนุ่มๆหนักๆนะครับ แต่ว่าบางคนก็จะบอกว่ามันเบาไป มันทำให้ต้องเร่ง volume ขึ้นเยอะนะครับเพราะอย่าลืมว่ายิ่งความถี่ต่ำเราแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับความถี่ที่ต่ำกว่าสามสิบ ไปถึงยี่สิบเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ยินนะครับมันจะดังกระหึ่มออกมาอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือการตัด การตัด ตามคุณสมบัติของดอกลำโพงเป็นเกณฑ์นะครับเอาคุณสมบัติของดอกลำโพงเป็นเกณฑ์แล้ว แล้วค่อย มาปรับหน้างานตามลักษณะของตู้ลำโพงนั่นคือตามสูตรนะครับ ขั้นต้นก็คือ เราต้องรู้ดอกลำโพงเราใช้ดอกอะไรนะครับ คุณสมบัติที่เขาให้มากับดอกลำโพงนะครับถ้าเราไม่มีเราสามารถไปเปิดดูในเว็บไซต์หรือว่า ใน ลักษณะความถี่ที่เขาโฆษณาในแพลตฟอร์มขายของเขาไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ส่วนมากก็จะมีนะครับ ส่วนมากก็จะมีนะครับ ในแพลตฟอร์มไหนไม่มีก็ลองลองเปิดดูนะครับในเว็บไซต์นะครับถ้าเป็นแบรนด์เนมจะมีทุกตัวนะครับ สำหรับผมวันนี้นะครับมาไขข้อมาไขข้อข้องใจนะครับมาไขข้อข้องใจ พื้นฐานนะครับ ตามที่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านสอบถามมาว่า สอบถามมาว่าตู้โซนนี้จะปรับยังไงดีนะครับผมแนะนำนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็คือ ปรับตามลักษณะของคุณลักษณะของดอกลำโพงนะครับ เอาที่มันพีคสูงสุดที่ เก้าสิบสอง เดซิเบลนะครับและก็ การทำงานได้อย่างเต็มอิ่มที่ประมาณ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ประมาณ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ท่านจะเห็นนะครับ เส้นความถี่มันจะลดลงเรื่อยๆ อันนี้คือดอกซับเบสนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ เพื่อ เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับ ประโยชน์เล็กๆน้อยๆอาจจะ ไม่ถูกต้องนักนะครับ แต่ ถ้าดูตามรายละเอียดแล้วตามคุณลักษณะแล้วผมว่ามันเป็นแนวนี้นะครับ หากใครมีข้อสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ น้อมรับฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม